อ้าว วันนี้เราลองมาดูล้างสนิมเขียวนะครับ ลองดูล้างสนิมเขียวนะครับ ลองดูล้างสนิมเขียวในพระใช้ผงชูรสครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันจะจะล้างได้หรือเปล่า เติมน้ำเปล่าเข้าไปครับ แล้วเราก็ใส่ ใส่ผงชูรสนะครับ ลงไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าได้หรือเปล่า คนเข้าไป เดี๋ยวแช่ แช่หลายเหรียญเลย มีหลายเหรียญมีสนิมอยู่ หายไหม แต่ผมว่าเริ่มออกกันนะครับนี่เริ่มมีสีออกแล้ว ใช้ไปประมาณสักสามนาทีกว่าแล้วตอนนี้ ตรงนี้ติดเยอะ เขียวเยอะองค์นี้ ออกออกเหมือนกันครับ นะเริ่มเนี้ยเริ่มออกแล้ว ถ้าแช่นานผมว่าน่าจะออก เดี๋ยวลองแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองมาขัดดู นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะลองแช่ทั้งคืนดู แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้ค่อยมาดูแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง ผมแช่ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อย ลองดูที ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีแล้วครับ เดี๋ยวผมแช่ไว้ให้ดูทั้งคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะนั่นอีกทีนึงแล้วค่อยมาตัดต่อคลิปนะครับ เรามาดูอีกทีครับผม เกือบสองชั่วโมงแล้วครับ ที่เหรียญเราแช่ไว้ครับ มาดูดิว่า โอ้โห ออก ออกเหมือนกันครับ ใช้ผงชูรสเนี่ยออกเหมือนกันนะครับนี่ แช่ไว้เกือบสองชั่วโมงครับ โอเค โอเคเหมือนกันนะครับนี่ครับเนี่ย ใช้ได้เลยครับ ดู ดูสีก็พอครับ ว่าออกขนาดไหนครับ เกือบสองชั่วโมงครับ เหลือประมาณสัก ยี่สิบนาที สองชั่วโมง โอ้ ได้เหมือนกันนะครับ ดี ดีไปเยอะเลยครับ ดีกว่าเก่าเยอะครับ ได้เหมือนกันครับ โอ้ โอเคครับ นี่ออกเยอะเหมือนกันครับ เพื่อนครับ อ่า ไปดูเหรียญต่อไปครับ โอ้ เหรียญนี้ก็ดี ดี ดีฮะ นะ ดูครับ เหรียญพุทธชินราช นี่ครับ สนิมกินข้างหลัง แค่ฟอง ได้ครับ โอเคเหมือนกันครับ ได้เลย ผงชูรสกับน้ำ ครับ ออกเลยครับ โอ้ ครับ ออกเลยครับ ครับ เหรียญ เหรียญนี้ติดเยอะ ดูเหรียญนี้ครับผม เหรียญนี้เยอะกว่าเพื่อนเลย สนิม สนิมเขียว คราบเขียว เหรียญนี้เยอะกว่าเพื่อน เหรียญติดเยอะก็ ก็นี่นะครับผงชูรส แต่ถ้าเป็นโซดาเป็นโซดาไฟน่าจะออก หมดเลย เพราะว่าโซดาไฟจะกัดกว่า นี้เราผงชูรสโอ้มันก็ได้แค่นี้โอเคเลยครับผงชูรส เพราะอยู่ในบ้านเรามีโซดาไฟต้องไปหาซื้อครับ ผงชูรสเราไม่ซื้อในครัวเราเนี่ยแหละครับ โอเคเลยครับผม ใช้ได้เลย เนียนเลยครับ แสดงว่าผงชูรสใช้ได้ครับ เพื่อนๆลองไปลองทำดูแล้วกันครับ โอเคเลยอะ ตอนนึกว่ามันจะไม่ออกขนาดนี้ นะ ออกเลยครับ เนียนเลยครับนะ โอ้โหใช้ได้เลยครับ ออกเยอะเลย วัตถุดิบภายในบ้านเรา โอเคเลยนะครับ อันนี้ผงชูรสใช้ได้ เดี๋ยววันหน้าจะลองพวก วัสลีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองให้ดูครับ อันนี้ลองผงชูรสก่อนก็โอเค น้ำดำปีเลย ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแช่ไว้ อ่า เคเหมือนกันครับ ได้ครับ น้ำดำโอ้โหดูเลยน้ำเขียว ครับผม น้ำเขียวออกเลย ได้เลยครับ ครับ อ่าออกดีครับ ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วฝากติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ